สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนพื้นไม้เทียมเสื่อมสภาพให้สวยใหม่ด้วย Synotex Fiber Cement กันครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำความสะอาดด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง หลังแห้งแล้วปัดฝุ่นทำความสะอาดอีกครั้ง ทีนี้ก็พร้อมเริ่มต้นทาน้ำยากำจัดเชื้อราและตะไคร่น้ำ เบเยอร์โมฟี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งเที่ยว หลังน้ำยาแห้งให้ทำการอุดโป๊ร่องน็อตหรือจุดที่มีรูชำรุดให้เรียบร้อย ซึ่งเราจะอุดโป๊ด้วย เบเยอร์ Fiber Cement Filler รอให้สีโป๊แห้งแล้วทำการขัดสีโป๊ให้พื้นผิวเรียบเนียน จากนั้นก็ถึงเวลาลงรองพื้น เบเยอร์ บี หนึ่งพันเก้า เนื่องจากพื้นผิวเก่ามีสีเดิมที่ยังไม่หลุดล่อน ควรทารองพื้นสองเที่ยวเพื่อให้สีขึ้นง่ายและการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น ทิ้งสีรองพื้นให้แห้งสี่ชั่วโมง ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการทาทับหน้าด้วยสี Synotex Fiber Cement สำหรับสีทับหน้าแนะนำให้ทาทับจนกว่าสีจะเข้มอย่างที่ต้องการ ในหน้างานนี้เราทาทั้งหมดสี่รอบ เนื่องจากเจ้าของบ้านต้องการสีเข้มๆครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พื้นไม้เทียมกลับมาสวยใหม่ โดยไม่ต้องเปลี่ยนพื้นผิวเดิม และยังยืดอายุการใช้งานให้พื้นไม้เทียมได้กว่า สิบ ปี อย่าลืมนะครับ เลือกสีทาไม้เทียมต้องสี Synotex Fiber Cement